สวัสดีค่ะ มุกอมริสาวาปีค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้การพิมพ์ทานคงภักดีกรค่ะ
เราสองคนนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายประจำโครงการ QUINTARA ARTE สุขุมวิท 52 ค่ะ
แล้ววันนี้เราจะพาทุกท่านเข้าชมห้องตัวอย่างในรูปแบบ 1 ห้องนอนขนาด 34 ตารางเมตรกันค่ะ
เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ
ค่ะ เข้ามานะคะในส่วนของตัวบริเวณพื้นที่ด้านหน้านี้เราจะใช้ระบบเข้าออกเป็น digital door lock สามารถรองรับการเข้าออกได้ทั้งหมด 4 ระบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแตะรหัสผ่าน แตะคีย์การ์ด เสียบกุญแจ และที่สำคัญสามารถรองรับการเข้าออกผ่านบัตรและปิดการ์ดจาก BTS ด้วยค่ะ
แล้วถ้าเป็นประตูทางเข้าอะค่ะ คุณผู้การเรายังให้เป็นประตู HDF สีแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าเป็นโครงการของเรานะคะทุก type เลยค่ะ ของเราจะเป็นแบบ fully furnished ค่ะ โดยเฟอร์นิเจอร์นะคะจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ดีไซน์จาก
อืม
Eastern Star ค่ะ
อืมค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูเริ่มจากครัวกันเลยนะคะ ในส่วนของครัวค่ะครัวที่ลูกค้าจะได้จะเป็นเซตแบบนี้เลยค่ะคุณผู้การ
อืม
โดยที่ตัว top นะคะจะเป็น top หินสังเคราะห์ค่ะ ซึ่งสามารถที่จะเช็ดและทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ
อืม ค่ะ
มาพร้อมกับซิงค์นะคะ เตาไฟฟ้า 2 หัว แล้วก็เครื่องดูดควันค่ะ
อืม
เป็นของยี่ห้อเมกทั้งหมดเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ตัวเครื่องดูดควันของเราอะค่ะ ยังเป็นระบบ Exhaust นะคะ ซึ่งดูดควันและกลิ่นออกภายนอกด้วยค่ะ แล้วเรายังมีนะคะ พื้นที่สำหรับ backsplash ค่ะใช้เป็นสีชาทองค่ะสำหรับกันอาหารกระเด็นได้อีกด้วยค่ะคุณผู้การ
อืม อืมได้ความหรูหราไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่เช่นนั้นนะคะในส่วนของตัวห้องครัวนะคะ เรายังคำนึงถึงการใช้งานจริง โดยเลือกใช้พื้นเป็นพื้นแกรนิโตขนาด 60 คูณ 60 เวลาเช็ดล้างทำความสะอาดก็ง่ายด้วยค่ะ
ดีเลยค่ะ
ในมุมด้านขวานะคะ เราได้เตรียมในส่วนของตัวตู้วางรองเท้า แต่ว่าเป็นตู้ขนาดแบบลอยตัวค่ะ ฉะนั้นเนี่ยลูกค้าสามารถดีไซน์หรือว่าออกแบบมุมนี้ให้เหมาะสมกับการใช้งานของทุกท่านได้เลยค่ะคุณมุก
ค่ะ เรียกได้ว่าให้ตู้กันขนาดกระทัดรัดกำลังดีเลยนะคะคุณผู้การค่ะ ในส่วนของ ระหว่างครัวนะคะกับห้อง living เนี่ยนะคะ เรายังมี partition นะคะ ขนาด3แบบ 3 ตอนค่ะ สามารถที่จะกันกลิ่นค่ะ ที่จะเข้ามารบกวนในห้องพักอาศัยได้ด้วยค่ะ
ถัดเข้ามานะคะในส่วนของตัวบริเวณห้องนั่งเล่นและห้องนอนนะคะ ภายในห้องเนี่ยเราได้ติดตั้งวอลเปเปอร์ทั้งห้องค่ะ ซึ่งเป็นสีมาตรฐานตามโครงการค่ะคุณมุก
อ๋อดีเลยค่ะ
และจะเห็นได้ว่าพื้นถึงเพดานนะคะ มีขนาดกว้างและสูงมากค่ะ พื้นถึงเพดานของโครงการเราสูงถึง 2.6 เมตรค่ะ
ทำให้ห้องดูโล่งโปร่งสบายเลยนะคะคุณผู้การ
ค่ะ แล้วพื้นนะคะเรายังเลือกใช้เป็นลามิเนตสี milk grey ค่ะ ขนาดหนา 8 มิล
สีนี้อะค่ะยังทำให้ห้องดูกว้างด้วยนะคะ
ค่ะ และในมุมนี้นะคะ ลูกค้าจะได้ทั้งเซตที่เป็นชุดรับประทานอาหารแบบนี้ และได้ทั้งตัวเก้าอี้ 2 ที่นั่งแบบนี้เลยค่ะ มุมหนึ่งนะคะที่เป็นมุมที่เราก่อนที่จะเชื่อมต่อกับมุมระเบียงนะคะ เรายังให้ในส่วนของตัวโซฟาที่เป็น sofa bed ที่สามารถนั่งดูทีวี หรือว่าปรับนอนดูทีวีได้ค่ะ และในระยะของการดูทีวีนี้เหมาะสมมากเลยค่ะคุณมุก
กว้างมากเลยค่ะแล้วก็ตัวชั้นวางทีวีเรายังติดตั้งมาให้ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
และในห้องนี้นะคะยังมีแอร์ขนาด 12,000 BTU อีกด้วยค่ะงั้นเรามาต่อกันที่ห้องนอนเลยนะคะ คุณผู้การเห็นอะไรไหมคะ เตียงอะค่ะทางโครงการมีเตียงนะคะให้ถึงขนาด 6 ฟุตเลยค่ะแม้ว่าเตียงใหญ่ขนาดนี้นะคะเรายังมีสเปซนะคะสำหรับที่จะใช้สอยอีกมากเลยค่ะแม้กระทั่งด้านหลังคุณผู้การเองค่ะเรายังมีพื้นที่สำหรับดีไซน์เป็นโต๊ะทำงานนะคะโต๊ะเครื่องแป้งหรือว่าคุณผู้หญิงที่ชอบแต่งตัวเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะสามารถที่จะ built-in เป็นตู้เสื้อผ้าได้อีกด้วยค่ะ
ค่ะ ถัดเข้ามาในส่วนของมุมก่อนที่จะเข้าห้องน้ำนะคะ เรายังได้จัดเตรียมตู้เสื้อผ้า 2 ตู้และ built-in สุดจนถึงเพดานค่ะ เรียกได้ว่ามุมตรงนี้นะคะ จะเป็นมุม walk-in closet ส่วนตัวของหลาย ๆ ท่านเลยค่ะ
ว้าวดีมากเลยค่ะแล้วก็ในห้องนี้เรายังติดตั้งเป็นแอร์ขนาด 9,000 BTU ไว้ให้ด้วยนะคะ
ถัดจากบริเวณห้องนอนใหญ่นะคะ เข้ามาเราเชื่อมต่อกับบริเวณห้องน้ำค่ะ ซึ่งจัดสรรให้มีพื้นที่พอเหมาะมากเลยค่ะ และสุขภัณฑ์นะคะที่เราให้มาจะเป็นสุขภัณฑ์จากแบรนด์แคสโดยเฉพาะโถสุขภัณฑ์นะคะ เป็นแบบ one piece พิเศษตรงที่มีระบบการฝัดเป็นระบบน้ำหมุนวนนะคะ เวลาใช้งานเนี่ยจะเงียบมากค่ะ ไม่ไปรบกวนผู้อยู่อาศัยที่อยู่ร่วมด้วยในเวลากลางคืนด้วยค่ะ และถัดเข้ามานะคะในโซนที่เป็นโซนเปียกนะคะ เราได้ติดตั้งกระเบื้องนะคะ ที่เป็นกระเบื้องลายหิน จะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยผ่อนคลายมากๆค่ะ เวลาอาบน้ำนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกที่เป็นกระจกกั้นอาบน้ำตรงนี้เราใช้เป็นระบบ tempered glass นะคะ ก็คือแตกแล้วก็เป็นเม็ดข้าวโพดปลอดภัยด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะคือห้องขนาด 1 ห้องนอนค่ะ ในขนาด 34 ตารางเมตร ซึ่งจะเห็นได้ว่าเรานะคะจัดสรรฟังก์ชันในแต่ละห้องเนี่ยได้ลงตัวและเหมาะสมกับการใช้งานในชีวิตประจำวันเลยค่ะคุณมุก
ค่ะและยังไม่พอนะคะทำเลที่ตั้งของโครงการเราค่ะตอบโจทย์การเดินทางทั้งขับรถและใช้ BTS อีกด้วยค่ะเพราะว่าตัวโครงการนะคะอยู่ห่างจาก BTS อ่อนนุชแค่ 390 เมตรเท่านั้นเองค่ะคุณผู้กัน
ว้าวค่ะ และถ้าทุกท่านนะคะ มีข้อสงสัยสามารถสอบถามเราสองคนได้ เราสองคนรอที่จะตอบข้อสงสัย และรอพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆให้ทุกท่านอยู่ด้วยค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราสองคนขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ